สวัสดีนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เรามา ดูงานนะท่านผู้ชมอ่ากึ่งวินนะครับกึ่งงานอันนี้ผม จ้างโรงงานเขาหล่อใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม สี่จุดห้า แต่ว่า อันนี้คือมันเป็นบล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้องกึ่งเป็น อ่า สี่จุดสาม นะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับท่านผู้ชม
กำลังเขียนโปรแกรมนะครับ
อันนี้เดี๋ยวให้อ่าน่าจะเป็นน้อง
ตัวนี้เป็นร่อง บี นะครับท่านผู้ชม
เขียนโปรแกรมนะครับ ใส่เป็นเอ่อร่อง บี เนาะ เขียนไปโลด ลูกเป้ อ่านี่นะครับก็ ดูโปรแกรมเข้าไปก่อนนะครับ ตึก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 อันนี้คือวาดอ่าเส้นเนาะที่ว่าเครื่องของ ซี เอ็น ซี จะทำงานประมาณนั้นนะครับ ต้องดูแนวทางว่า ใบมีดมันไปลงตรงไหน <laughs> อันนี้ผมก็เดานะเออที่ผมกึ่งก็อัตโนมือนะครับท่านผู้ชม อืม แต่เขียนโปรแกรมสักครู่นะครับท่านผู้ชม รอหลายหาวมากนานเออใบแรกก็ โอ้ที่ผมไปรอนี่น่าจะประมาณสัก สามสี่ชั่วโมงได้นะครับเพราะว่ามันมันเป็นครั้งแรกเนาะ นี่ครับต้องไล่เส้นนะครับ ตึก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 โอ้โห สุดยอดอะล้ำสุดๆช้าใบแรกแต่ว่าใบต่อไปก็คือ จับยัดยัดยัดแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จนะครับไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จนะครับใบหนึ่ง แต่มา อย่างนี้แหละ อ่ะก็ต้องตัวนี้ก็ต้องล้างหน้าให้เขานิดนึงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า งานที่เขาหล่อมามันมันไม่ค่อยเที่ยงนะครับอันนี้ล้างหน้า เพื่อที่ว่าจะเอาไปขึ้น อ่าแท่น ซี เอ็น ซี อ่านี่นะครับเพราะว่าอันนี้ต้องจับในนะครับเมื่อกี้นี้ มันจับไม่ได้เพราะว่ามันมันโบกตำรวจมันจับ <laughs> โอเคต่อไปก็ เราได้โปรแกรมมาแล้วเราก็จะเสียบใส่เจ้าเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ นี่โอ้หมุนเองได้ด้วยท่านผู้ชมอย่างกับหุ่นยนต์เลยนะครับ แหมสุดยอดจริงอ่ะ โอเคลองดูนะครับ นี่กึ่งไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ต้องมีน้ำหล่อเย็นนะครับถ้าไม่อย่างนั้น ก็มันยังไงล่ะคือมันหมุนไวอ่ะเดี๋ยวใบมีดมันจะได้ใช้นานๆนะครับ นี่ โอ้ดูดิ ตรงปากนะครับไม่มีแฝงนะครับท่านผู้ชม ตรงเป๊ะ อันนี้ สี่จุดสาม ผมจ้างเขาเป็น สี่จุดสาม มานะเป็น cnc เดี๋ยว อ่าใครจะสั่ง สี่จุดสอง สี่จุด เอาง่ายๆยกเว้น สี่จุดสาม อ่ะจะมี สี่จุดหนึ่ง เออ หนึ่ง เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ได้หรือเปล่าถ้า สี่จุดสอง ได้แน่นอนเนาะ สี่สอง สี่จุดสาม สี่จุดสี่ สี่จุดห้า สี่จุดหก เออตัวนี้เขาว่าหล่อมาถึง สี่จุดหก นะครับ สี่จุดหก นี่คือแทบจะไม่ต้องกลึงนะครับ ถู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 ออกนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าหล่อมาค่อนข้างหนานะครับ ตัวนี้ตกรู้สึกว่าจะประมาณอันละประมาณ สี่โลกว่าๆนะครับท่านผู้ชม สามารถ เอ่อกลึงได้เยอะนะครับ แล้วก็ความหนานี่คือหนามากนะครับ หนากว่า มูเล่ที่เราซื้อตามตลาดทั่วไปเนาะ สนใจก็ทักหาผมได้นะ ราคาไม่แรงนะครับ อืมเพราะว่าราคาก็ เหมือนเหมือนกับท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละ อาจจะแพงกว่านิดหน่อยเออเพราะว่ามัน มูเล่มันได้มาตรฐานกว่านะครับตัวนี้มันคือ อ่ามันความหนาก็เออหนากว่า ทั่วไปเนาะตามท้องตลาดนะครับ รับรองรับประกันนะครับ ใช้ ใช้งานยันลูกบวชอะยังไม่หมดอะเออ <laughs> ทุกทีเราซื้อกันตามท้องตลาดก็แป๊บเดียวหมดเออได้คราวเดียวก็หมดนะครับ ว่ามูเล่หนาๆแบบนี้มัน ได้นานอยู่แล้วนะครับเนื้ออย่างเนื้อเหล็กก็คนละอย่างกันนะครับ ไปจ้างเขาหล่อมานี่รู้สึกว่าโลนี่หลายบาทนะประมาณ ประมาณหกสิบห้าสิบหกสิบประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้เนาะ แล้วก็ค่าบล็อกอีก หลายบาทนะครับ กว่าจะมาเป็นวินสี่สามได้ก็ หมดไปเยอะเหมือนกันเลย <laughs> นี่เช็คผลงานก่อนอันนี้คือถึงเฉพาะในร่องอยู่เลยนะครับ อาจจะมีจุดนิดนึงก็เขาหล่อมาไม่เต็มนะครับ อ่ะต่อไปก็ล้างหน้านะครับท่านผู้ชม อ่านี่นะครับ ล้างหน้าหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ตรงหน้าแปลนเนาะหน้าแปลนต้องให้ได้เจ็ดนิ้วพอดีเป๊ะนะครับ อ่าช้าใบแรกเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้ว เป่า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  โอ้สุดยอดดูความเนียนนะครับท่านผู้ชม เสียวมากเสียวจะลื่น <laughs> ไม่ลื่นนะครับมูเล่ใหม่ ต่อไปก็อ่าเจาะรูนะครับแหม เครื่องเจาะรูนี่ โอ้โหสนิมกินหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่อันนี้ต้นแบบ <laughs> อ่าขึ้นมิลลิ่งนะครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียว
ว่าไงเอ็กคือป่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เอออันนี้นะโมเลที่กึ่งนะครับ อันนี้คือใบแรกยังไม่ได้นะ นี่ร้อย ร้อยมีดกึ่งจกเข้าไปลึกเกินอะ แต่ผมชั่งดูนะว่ามันกี่โลนะครับ ปั๊บ โอ้ เกือบเกือบสามโลนะท่านผู้ชม หนาไม่หนาก็ลองดูนะครับอันนี้คือไซส์ สี่จุดสาม นะครับ ประมาณสองโลแปด หนามาก อืม ดูร่องนะครับ ร่องลึกนะครับ ความเนียน ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อนอันนี้ อ่าสี่ครึ่งเนาะ สี่ครึ่ง ก็ประมาณสองโลครึ่งนะครับอันนี้คือยังไม่ได้กึ่งนะครับเอออันนี้ผม ปกติผมจะเอาอ่าหน้าสี่ครึ่งมากึ่งสี่สาม แต่ว่าอันนี้มันคนละอย่างกันนะครับ หนาตึกเลย โอเคท่านใดสนใจก็
บอกให้ใส่โล่ด้วย
ฮะ
ใส่โล่
ใส่โลโก้อะเออลืมไปอ่าบล็อกใหม่แต่ผมจะใส่โลโก้ไปแล้ว K O K แปลว่าโคก <laughs> มันใส่เยอะไม่ได้เออเปลืองตัวหนังสือเขาก็ย่อมาจากคนโคกนะครับเออแล้วก็จะเขียน สี่จุดเจ็ด ฮะ โคก K O K แปลว่าโคกแล้วก็จะใส่ สี่จุดเจ็ด
ทำไมไม่
สี่จุดสาม
ฮะ
ประมาณนั้น
ทำไมไม่บอกโอเคไปเลยอะ
<laughs> อ่าราคาก็เท่ากันเออบอกเลยว่าปกติผมขายห้าร้อยรวมส่งปลายทางอันนี้ก็เท่ากันนะ ห้าร้อยนะครับไม่แพงเออรวมส่งปลายทางเหมือนกันแต่ว่างานมันคุณภาพกว่ากันนะครับเยอะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวขาด
โอเคนะใครสนใจก็ทักหาได้นะครับ
วิ่งจนลูกบวช